ฟออูฟู ลออูลู ลออู ถออูถู หออูหู สออูสูไม่โทสู้ตออูตู ไอโทตู้คอลออูคูหอมออูหมู หอนออูดูดออูดูงออูงูดู งู ตอ ปออูปูนออานาปูนาลออูลูปออูปู ลูปู บออูบูชออาชาบูชา ฮอ อูคู นออานาคูนา ปอลออาปลาหอ ทออูทูปลา ปลาทูชออาชาบออูบูชาบู สออาสา คออูคู สาคู ถออูถูหออูหู ถู หู